ใกล้ชิดเบอร์ เสนอความรักความไม่ที แรงเยอะเต็มใจเรียกว่าไทยบ้านทันที หนุ่มแรงเยอะยังมีเรี่ยวแรงดีที่สมราคาขยันขันแข็งกล้าแรงทุกเวลา
5,000 บาทนะครับ
ยืนเสนอความ
ซึ่งเหลือเวลาระยะไม่ไกลนะครับแค่5 เดือนเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากร่วมดีก็ร่วมรีบแจกกันสักนิดหนึ่งนะครับแต่ที่เราจะได้ร่วมกันนะครับ
แรงเยอะเต็มใจเรียกว่าไทยบ้าน
แรงเยอะเมื่อท่านเปิดเจอตัวเลขใต้ฝานะครับบวกเงิน2 บาทนะครับ2ฝาแลกแรงเยอะได้1ขวดหรือตั้งใจเปิดเจอคำว่าคำเตือนแลกได้500 บาทเลยทีเดียวนะ และช่วงที่เป็นฝาว่างหรือว่าฝาเปล่าเขียนชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนนะครับแล้วก็พับใส่ลงไปในฝาก่อนจะใส่ที่กรุณาใส่เบอร์โทรด้วยนะครับหากมีเมื่อส่งเข้าทางโทรศัพท์กรุณากดรับผู้กดอ่านไปด้วยแต่จ่ายก็ คือผู้ใหญ่ที่ใจดีอีกบางจังหวัดนะครับ วันนี้ขอแสดงความยินดีนะกับคุณพี่นะครับอนันตารากรนะครับเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่รุ่นคลาสสิก5,000 บาทนะครับจากการส่งฝาของแรงเยอะที่เราไม่ได้คว้าโชคใหญ่ทุกวันที่เราจัดแจกให้กับ ครับจากที่มาตูกับชื่อของท่านได้รับรางวัลไปในวันนี้นะครับ
ผมว่าเดี๋ยวเอาจอดตรงนี้ก็ได้สัก
ก็ดีหรือจะเป็นตู้ไปรษณีย์เองก็ได้นะครับตู้ไปรษณีย์ก็ปน114นะครับไปรษณีย์ราชพร้าวกรุงเทพ10310นะครับวันนี้ขอขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมืองสมุทรสาครไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเทศบาลนะครับเมืองสมุทรสาครนะครับสภ.เมืองสมุทรสาครนะครับใส่เบอร์โทรของท่านด้วยก็แล้วกันนะครับหากมี message เข้าทางโทรศัพท์กรุณากดรับกดอ่านกันด้วยก็แล้วกันท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเงิน 5,000 บาทหรือว่าเป็นทองคำมูลค่า 5,000 บาทนั่นเองนะครับหรือจะเป็นทางด้านรถจักรยานยนต์ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1 คันกับยามาฮ่าฟีโน่รุ่นคลาสสิกคันนี้นะครับเหมือนที่คุณพี่อนันต์นะครับดารากรได้รับไปนะครับก็ส่งฝาของแรงเยอะร่วมรายการเขามีโชคทั้งรายวันนะครับแรงก็รายสัปดาห์นะครับสำหรับโชคใหญ่ปลายปีเป็นโตโยต้า4ประตูมูลค่าถึง 764,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ติดตามแล้วก็ติดตามกันนิดหนึ่งนะครับเพราะเรามี เวลาวาระตกแค่ประมาณกราบอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้ท่านใดที่ว่างเว้นจากภารกิจการงานเดี๋ยวไปดูไปชมพิธีมอบกันด้วยก็แล้วกันครับใครไปดูไปชมตรงนั้นบริษัทเครื่องดื่มแรงเยอะแจกของให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ได้รับของให้แน่นอนในธันวาคมนะครับเราจะจัดแจกจ่ายกันวันที่1วันที่31ธันวาคมนะครับเป็นรถโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้4ประตูเป็นทองคำนะครับมูลค่า 5,000 บาทเป็นรถจักรยานยนต์นะครับและก็ทางด้านของสมนาคุณอีกเพียบเลยนะเพราะฉะนั้นด้วยกันแล้วกันนะครับอาจจะกีดขวางการจราจรสักนิดก็ขออภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องเสียงด้วยก็แล้วกันครับ วันนี้แจกใหญ่แจกกันจริงแขกทุกครั้งก็มาให้เห็นกันทุกทีนะครับ เราไม่ได้ว่าแจกกันแล้วแห่กันทุกปีแห่ดูรถสีที่สีจางยางแบนนะครับแล้วค่อยนำรถมาแจกให้ครับ
รักชอบรักแรงรักดี เดินทางทุกที่อารมณ์ดีเพราะมีแรง แรงรักจะสดชื่นเครื่องดื่มแรงเยอะแล้วคุณจะติด
นะครับวันนี้นะทีมงานของบริษัทเครื่องดื่มแรงเยอะนะครับต้องขอแสดงความยินดี ครับขอแสดงความยินดีนะครับ เลิกชิด นะครับตอนนี้เราเจอผู้โชคดีท่านแรกนะครับตอนแรกเข้าใจว่าเป็นผู้ชายนะครับชื่อคุณอนันต์นะครับดารากรนะฮะ คุณอนันต์ดารากรนะครับ อยู่ที่ตำบลโกกรากอำเภอเมืองนะครับ และคุณพี่ศักดิ์สิธรได้ข่าวว่าเดินทางมาแล้วนะฮะ โอ้โหขึ้นทีเดียว2คนเลยอ้าวผู้โชคดี2คันเลยยังอยู่ในรถอีก2คันนะจักรยานยนต์นะฮะวันนี้ขึ้น2คนเลยขอแสดงความยินดีจริงๆเลยดีใจจริงๆเลยนะครับโอ้วันนี้ได้2คนผู้โชคดีนะครับเป็นคนใกล้เคียงนะครับรอยต่อสมุทรสาครนี่เองนะบางบอนนะครับวันนี้เดินทางมาขอมาดูมาชมรับคันแรกก่อนเขาบอกเดี๋ยวกลัวเวลาเขารับจะทำไม่ถูกนะครับเลยให้รับทีเดียว2คนพร้อมกันเลยตรงนี้นะเดี๋ยวพี่น้องชาว เขาเรียกว่าชาวสมุทรสาครนะครับสมุทรสาครตรงนี้อำเภอเมืองสมุทรสาครตรงนี้ช่วยกันเป็นสักขีพยานในการรับมอบกันก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวใครมาดูมาชมตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆวินสองแถวนะครับหรือว่าทางด้านจักรยานยนต์หรือท่านที่สัญจรไปมาหรือทางด้านร้านค้าร้านขายหรือว่าท่านที่มาจับจ่ายใช้สอยหรือท่านที่ศศิธรโพจักรนะครับอยู่เอกชัยบางบอนนะครับและอีกหนึ่งท่านนะครับ ส่งฝาร่วมรายการคว้าโชคแรงเพื่อไทยคว้าโชคใหญ่ทุกวันจับแจกทุกวันช่องแฟนทีวีนะครับวันนี้ผู้โชคดีที่อยู่บนรถตรงนี้2ท่านเลยทีเดียวนะครับท่านแรกคุณอนันต์ดารากร คนที่สองคุณศักดิ์ธรโพจักรนะครับ แจกที่นานะครับท่านใดที่มีจานแดงจานเหลืองจานขาวจานต้มจานอะไรก็แล้วแต่ที่รับเคเบิลทีวีช่องแฟนทีวีได้นะครับชื่อท่านอาจจะได้ออกทีวีวันนั้นก็ได้นะครับด้วยการดื่มเครื่องดื่มแรงเยอะและส่งฝาร่วมรายการเหมือนกับคุณพี่อนันต์ดารากรตอนแรกประชาสัมพันธ์คุณอนันต์นี่ผมคิดว่าเป็นผู้ชายจริงๆแล้วเป็นคุณพี่ผู้หญิงนะครับเขาบอกซื้อดื่มซื้อทานเป็นประจำนะครับก็เลยลองส่งกันดูนะครับส่งครั้งแรกก็รับจักรยานยนต์กันเลยนะครับส่วนคุณพี่ ศศิธรนะครับเดินทางมาเที่ยวซื้อเที่ยวหากับสินค้าที่ตลาดตรงนี้กับมหาชัยเนาะนะครับก็ยังได้รับก็เลยมารับรถเลยทีเดียวนะครับบังเอิญมาเจอกันตรงนี้จริงๆแล้วผมต้องไปมอบให้ที่ เอกชัยบางบอนคุณพี่เขาบอกอุ้ยขอแสดงความยินดีกับคุณอนันต์ด้วยก็เลยรับร่วมกันเลยวันนี้2คันเดี๋ยวแจกทีเดียว2คันเลยนะครับหน้าเทศบาลเมืองสมุทรสาครนะครับเพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีจริงๆเลยผมดีใจด้วยก็แล้วกันเนาะโอ้วันนี้มีผู้โชคดีถึง2ท่านนะครับได้มารับรถกันตรงนี้นะครับไม่ว่าจะ วันนี้ขอขอบคุณนะสำหรับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมืองสมุทรสาครนะครับ นะครับพิธีมอบเรามอบกันที่นี่เลยนะครับกับหน้าเทศบาลเมืองสมุทรสาครนะครับ ทางกับทีมงานอาจจะกีดขวางการจราจรสักนิดก็ขออภัยท่านที่สัญจรไปมากับวงเวียนน้ำพุตรงนี้ก็แล้วกันเนาะนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักครู่เดียวนะใช้เวลาไม่น่าจะเกินนะครึ่งชั่วโมงนะครับในการรับมอบนะครับวันนี้ทีมงานนะครับขอบคุณจริงๆเลยนะครับท่านใดที่ว่างเว้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ท่านที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดมหาชัยนะครับหรือว่าทางด้านสองแถวนะครับเอาเป็นว่าทุกท่านก็แล้วกันที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับได้ยินกระแสเสียงของแรงเยอะแล้วอย่าลืมนะครับมา เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากโชคดีเหมือนคนพี่สองท่านนี้คุณอนันต์ดารากรคุณพี่สัสิธรโพจักรอย่าลืมส่งเครื่องฝาของแรงเยอะร่วมรายการคว้าโชคแรงทั่วไทยคว้าโชคใหญ่ทุกวันที่เราจับแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับช่องแฟนทีวีกับรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ 16 ถึง 17 นาฬิกานะครับวันนี้ท่านดูกันหรือยังนะครับถ้ายังไม่ได้ แจกจริงนะครับให้กันจริงๆนะครับเราก็แจกกันปุ๊บพอได้รับปั๊บเราแจกให้เลยนะครับเราไม่แห่กันเป็นปีแห่จนรถสีซีดสีจางยางแบนนะครับค่อยนำมามอบบางท่านบอกอุ้ยมันคันเดียวมันแห่ทั้งปีหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันว่าแจกจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้ขอขอบคุณไปยังท่านที่เทศบาลเมืองสมุทรสาครนะครับพี่ๆเทศกิจนะครับให้เราด้วยนะฮะ เยอะครับแค่นั้นนะฮะวันนี้เราแจกกันนะครับ อีกสักหนึ่งนะการบูดสักหนึ่งภาพนะครับ ขออภัยด้วยสำหรับท่านที่สัญจรไปมาตรงเอาละครับนะฮะเดี๋ยวสภาพอีกสภาพนะฮะ แรงเยอะครับยกยังไงก็ไม่หมดแรงเพราะเรามีแรงเยอะอยู่ในมือนะครับ เป็นเครื่องดื่มผสมวิตามินซีเจ้าแรกนี่ โอเคนะครับโอ้เป็นพี่ใจดีจริงๆเลยนะครับ อีกสภาพอีกสภาพเนี่ยอีกสักครู่นะ
ยกขึ้นบนใช่ไหมครับ
ท่านนี้คือคุณพี่อนันต์นะ ดารา คุณพี่อนันต์ดารากรนะครับ นี่คือคันแรก
ทำไรไถนาในทุ่งเลี้ยงปลาไข่กุ้งอดทนขยันขับรถแบก
ครับเรียนเชิญนะครับ เสร็จเรียบร้อย
หนุ่มแรงเยอะเต็มใจเรียกว่าใช้ได้
แรงใจที่ยิ่งใหญ่อย่าลืมนะได้รับไปแล้วอย่าลืมอ่านรายละเอียดของการร่วมรางวัลด้วยร่วมรายการด้วยก็แล้วกันนะครับแจกกันจริงๆครับคำว่าคำเตือนนะครับ500 บาทเลยนะครับ และใครจากร้านค้าที่ร่วมรายการกับเครื่องดื่มแรงเยอร์ก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับพี่เทศกิจพี่เทศบาลนะครับรสพเมืองสมุทรสาครนะครับวันนี้ทีมงานนะฮะรอกันแล้วอยู่ตรงนั้นเลยนะท่าน ที่รับรางวัลแล้วก็ขอเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับได้รับอีกสักหนึ่งคันนะครับ รางวัลใหญ่กันแล้วนะครับเป็นรถโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้4ประตูนะครับส่วนแจกกันอยู่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นทางด้านทองคำนะครับแล้วก็ทุกสัปดาห์ละหนึ่งคันกับยามาฮ่า
จะแก้เมื่อป๋าเองไป
ทีมาอีกเปล่า
หาใจได้กี่อันเนี่ย หาใจได้กี่คันสองคัน
สองแต่ เขาอยู่ติดเขตในถนน
เฮ้ย
พี่ช้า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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แกล้งวางเฉยเขาถ่ายรูป
ตกใจเลย
แกล้งวางเฉย
โดนกล้องได้ยังไงตกใจ